โรงเรียนวัดหนองพยอม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลชุมแสงสงคราม อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก เปิดทำการเรียนการสอน ระดับปฐมวัย ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนวัดหนองพยอม ได้น้อมนำแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่กับทักษะชีวิต เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ทางด้านวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ เพื่อสนับสนุนในด้านการหาอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ระหว่างเรียนให้กับนักเรียน โดยได้จัดกิจกรรม นวดฝ่าเท้า ภูมิปัญญาไทยใส่ใจสุขภาพ สร้างอาชีพที่ยั่งยืนขึ้น
โรงเรียนวัดหนองพยอม มุ่งจัดการศึกษาเพื่อให้นักเรียนได้มีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา นอกจากนี้โรงเรียนยังฝึกอาชีพให้กับนักเรียน เพื่อสามารถนำไปเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพในภายภาคหน้าต่อไป กิจกรรมที่โรงเรียนจัดมีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเกษตร งานฝีมือ และก็งานบริการ กิจกรรมนวดฝ่าเท้าก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ส่งเสริมอาชีพ โรงเรียนได้บริหารกิจกรรมนี้โดยน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรม
โรงเรียนวัดหนองพยอม ได้บรรจุกิจกรรม นวดฝ่าเท้า ภูมิปัญญาไทย ใส่ใจสุขภาพ สร้างอาชีพที่ยั่งยืน ลงในแผนปฏิบัติการของโรงเรียน และหลักสูตรสถานศึกษา ในรายวิชาเพิ่มเติม สาระการเรียนรู้ การงานอาชีพและเทคโนโลยี และกิจกรรม ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน กิจกรรมนวดฝ่าเท้า ภูมิปัญญาไทยใส่ใจสุขภาพ สร้างอาชีพที่ยั่งยืน ได้ร่วมมือกับวิทยากรภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่มีความรู้ ความชำนาญ และผ่านการอบรมในการนวดเท้า มีการวัดและประเมินผล ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ และมีการฝึกภาคสนาม ผลจากการจัดกิจกรรม นวดฝ่าเท้า ภูมิปัญญาไทย ใส่ใจสุขภาพ สร้างอาชีพที่ยั่งยืน ทำให้นักเรียนโรงเรียนวัดหนองพยอม ได้ฝึกการพึ่งพาตนเอง ฝึกการทำงาน ฝึกการแก้ไขปัญหา ฝึกอาชีพ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสมาพรเดชใจทัศน์ นักเรียนแกนนำกิจกรรมนวดฝ่าเท้าภูมิปัญญาไทย ใส่ใจสุขภาพ สร้างอาชีพที่ยั่งยืน จากการทำกิจกรรมทำให้ดิฉันได้เรียนรู้วิธีการนวดฝ่าเท้าอย่างถูกวิธี และนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในชีวิตจริง ไม่ว่าจะเป็นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การเป็นคนดี มีคุณธรรม การทำงานร่วมกับผู้อื่น และนำความรู้ที่ได้ไปปฏิบัติ เพื่อสร้างอาชีพที่ยั่งยืนในอนาคตค่ะ